สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับ แป๊บๆขอกินไก่ก่อน อือฮึ ฝนก็เริ่มจะตกละ โอ๊ะ รอแป๊บนะ มีคนมา กลับมาแล้วครับ พี่คนโตไปขายของเนาะ ทางฝั่งนี้ก็อ่านเกม อืมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ลืมไปว่ารับไปแล้ว อือฮึ อืม
เอาน้ำมันกี่ขวดดี ขวดเดียว
เรามาตีมอนเล่นๆดีกว่า อือฮึ
มันเป็นผงไง ผงมันไม่มีนะ ไม่มีหมด ครับ
ไปเขาใหญ่ก่อน
ใช่ถ้าเป็นผงว่า แล้วเมื่อกี้บอกเฟซ่าเฟซ่าจะมาตีจากผง
อือฮึ อือฮึ โอ้แหละ หาสองไม่เจอ ฮัชชึบ อือฮึ เหิน สกิลก็อย่างนี้ แนะนำสกิลของทุกตัวละคร นี่ธนู ถ้ายิงค้างมันก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ นี่ อย่าลืมนะ อันนี้มันวิ่งบนน้ำได้ด้วย นี่บินได้ด้วย บินได้ด้วยแล้วก็ฮาคิดะ อืม มันถ่ายรูปนะ แต่ความจริงมันโจมตีได้ด้วย นี่ ถ้ากดค้างก็มี แต่อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเหยาๆก็อย่างนี้ มีอันตีด้วยนะ แต่เดี๋ยวไม่ต้องกัน ก็มีพุ่งไปอย่างนี้ แต่ใจสุดไอเนี่ย แล้วก็นี่
Watch out, or you'll get singed.
ถือปืนแล้วยิง ว้าย โอ้ อันนี้อ่อนจัดเลย ใกล้ตายละ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยน้องตรงนี้ นี่ บ๊ายบาย โอ้ย